ได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่พวกเองเลยหรือนะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
พวกท่านมีเหตุอันใดกับข้าหรือ
ขอโชคขอลาภนำนี่แหละปู่เอ้ย เออ
ใกล้ออกพรรษาแล้วปู่เอ้ย
เออใกล้ออกพรรษาแล้วจะได้มีเงินทำบุญให้ทานจ้ะ จ้ะบ้านเมืองจะได้เศร้าอึดอยากทุกข์ยากปู่เอ้ยมาพึ่งบารมี
มาซอยลูกซอยหลาน
เออ
ไอ้นี้นะคะให้บวช
ค่ะ
ในกาลเวลานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ให้บวชได้หรือนะ ข้าขอสิ่งเดียวนะลูกนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คนนักจะได้กลายเป็นเบาทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
เอาเถอะ ได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่พวกเองเลยหรือนะบุญกรรมตกแต่งนะลูกนะ
ค่ะ
ว่า
เอากระดาษมา
ใบลานมาลูกมา
เวลามา
ใบลานใบลาน อ่า ใบลานให้ชัดๆเลย อืม
มีมีอยู่รถบอกปูสีเอามา ไปยังไง
อันก็ด้อยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปูไปเอามา
มันก็น้อยแล้วก็ไปเอาอยู่
เอามาเอามาอยู่ตั้งรถเก๋งน่ะอยู่หลังรถเก๋งน่ะ อันนี้ไงเดี๋ยวปูเด้อ เอา
ใบลานหน่อยบ่ปู
อยู่บ่อด้านหลังน่ะ เอาล้านหน่อยปูล้มปูแล้วมักยังไง
เอานี่ปู
อ่า
มามามา
เออน่ะได้
โอ้ คุณอ่ะ
ขวดน้ำออก ขยับขยับกล้อง
เด้อปูหูแก้วตาทิพย์
อืม อย่างนั้น
โอ้เขียนงามอยู่สวยขนาดเลย
เอา
หกหกสองกับเก้า
เจ้าอย่างน้อนเนาะ
เก้า
ให้ตีมันปริศนาเอาได้ดูนะ
เก้าสาม
สองกับห้าตัวเดียวกันหกกับเก้าตัวเดียวกันได้ดูนะ
กำกับไว้ด้วย
เอ็งต้องรับปากข้านะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ให้วักกุมารบวชได้ดูนะเมื่อถึงการเวลานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ทุกอย่างจะได้กลายเป็นเบานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ได้ศีลได้ทานในเมื่อว่าข้าให้เองได้ทุกอย่างนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ข้าวก็สามารถเอาคืนได้นะลูกนะ อย่าวุ่นวายนะลูกนะอยู่ในศีลในธรรม ทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนวิบากกรรมพวกเจ้ามีบัวพันกันนะลูกนะ อย่าเอากรรมมาติดบ่วง จำไว้นะลูกนะ มาเข้ามาหาปู่มาลูกมา โอ้
ไม่ได้หาปู่นานแล้วนะ
อย่าป้าลูกมา พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะมะวัฏะนะวะอะอุหรือหรือ เงินทองรังไหลให้เทมา ให้บรมศรีบูนารอดให้ขับรถแขวขาดตลอดปลอดภัยให้เองสมหวังทุกๆอย่างนะลูกนะ ทุกอย่างจะดีเองนะไอ้ดือนะ กูไม่ได้ต้องการลาภยศชื่อเสียงแต่กูต้องการมิตรแท้สหายพี่น้องดังกับสายเลือดในดือนะ ให้เองร่ำร่ำรวยๆนะลูกเด้อกูจะให้โชคเองนะลูกนะ
สาธุ
ตัวเลขมันก็อยู่ในความฝันในความนิมิตนะลูกนะ เอาเถอะเอาให้เองร่ำร่ำรวยๆนะลูกนะเออ เออ อย่าลืมนะลูกนะการเวลามาถึงต้องบวชช่วงเข้าพรรษา จำไว้นะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ลูกเองบวชเองก็จะมีทรัพย์ ปรารถนายานพาหนะสิ่งใด ข้าพระเจ้าสุวรรณโทอือหรือก็จะให้นะลูกนะ
เจ้าค่ะ
อ่ะ อ่ะ
ขอให้ได้ที่นะปู่สิได้สร้างตำหนัก
ก็ต้องขึ้นอยู่ที่บุญและกรรมนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ข้าให้เองไม่ใช่น้อยๆได้เดือนะ ดูแลเจ้าชายให้มันดี อ่ะ อังออกตังออกตังขังออกอมจะเลี้ยงทั่วว่าใดก็ดีอ่ะ
เด้อนิมนต์
น้ำเอาน้ำน้ำกินมัน เอออันนี้ก็ได้นะ
บ่บ่
บ่ได้
เพิ่นอยู่หลังรถไม่ได้
แล้วพิธี
อยู่หลังรถ
อยู่หลังรถไม่ได้
เสียมาก
น้ำมากิน
เออเอากระดาษทิชชู่ให้นะ
ออกแล้ว ไหนตัวเลขตัวเลข
เอาตัวเลขชูตัวเลขหน่อยครับ
คุณมาแห้งทุกจัง
มาแรง
อืม อืมเมื่อย
ปาวิมุต ให้ตัดให้เพื่อนเลย
จะคิดเหมือนกันไหมเนาะ ผมคิดไว้ว่าหกหก
ก็ตรงๆแล้วแหละค่ะมันบ่มีอหย่างที่นั่นเลยเด้
ตัวลางเลย เก่าอย่าง อุ้ยแม่งยังมาเฮ้ย
ถือแล้วล่ะแม่นแล้ว
นั่นนั่นออกแท้
บอกไหมหกหกสอง
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ๆเก่า
กำลังโลก
สาม
ก็จะ แค่นี้เนาะค่ะ ตามสายตา
ตามสายตาว่าจังสี่หกหกสอง
ส่วนใคร
หกหกหกสองเก้าสาม
ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
แล้วก็
เนาะค่ะ
เก้าเจ็ด นะ
อันนี้ก็ตามสายตาเนาะค่ะ
ครับ ปู่อือลือ
ก็ต้องรอฟังน้องมิ้นอีกรอบหนึงเด้อค่ะว่าเพิ่นสิ
ครับ จังได้กับมันใจนะน้องม่วนนี่แหละอะ น้องม่วนเขียนนี่แหละ
เพราะว่ากันตามเห็นตรงกันส่วนเลขหกเลขเก้าก็จังค่อยไปพิจารณากันเอาเนาะ
ครับ
อันนี้เพราะว่าง่ายๆมันก็หกหกสอง
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยู่ว่า หกแทนเก้า
ครับ
โอ้เล่าอันนั้นเล่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่อันนี้ก่อน
จะบะเชงเนาะ
แม่นก็ให้ เอฟ ซี เป็นเก้าเก้าสองหรือว่าเก้าหกสอง
ครับ
เท่ากับพิจารมีเลขซ้ำนี่หนึ่งเนาะจ้ะกับพิจารณาเอาอันนี้หกหกเก้าเก้าหรือว่าหกเก้าก็ อันนี้ก็เพิ่นให้มาแล้วเฮาก็ต้องจักสิว่าจังใดเนาะมันก็ต้องอันนี้
ตัดตามนี่แหละตามเห็นนี่แหละ
แต่ว่าอันนี้เฮาเอาตรงๆอันนี้แปลตรงโต
ฮะของกูคนดำตัวไหน ฮะ
แต่ว่าปู่อือลือจากที่เคยตามเพิ่นมาคันเพิ่นลงย่ามใดเนี่ยส่วนมากมันจะเป๊ะ
ที่เข้า
ค่ะ
อ่ะซ้ำนี่ละอ่ะโอเค
เพิ่นก็เข้าพรรษามาโดนแล้วเนาะเพิ่นบ่ได้เข้าเพิ่นบ่ลงโดนแล้ว
บ่ ถึงร่องหนึ่งวันหนึ่งวันแรก
แม่นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นจะให้ออกพรรษา
ครับ
อย่าไปอย่าไปเอาเอาไปให้
เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ทรงสอบ
เพิ่มอีกตัวหนึ่งคือเก่าสอง
อ่ะเพิ่มเก้าสองเพิ่มเก้าสอง
สอง
แต่ว่าก็แล้วแต่แม่แม่สิไปตีเอาเด้อ
ครับ
ถ้ามันเป็นหกสองเก้าก็ได้
ค่ะ
ครับ
เลขสามตัวเนี้ย
เลขหกเลขเก้าพิจารณา
แม่นครับ
เอาเนาะ
ถ้าถ้าจะรวบใส่ก็คือหกสองเก้า
ครับ
หรือหกหกสอง
หรือเก้าเก้าสองได้ป่ะค่ะ
ได้ครับ แล้วแต่เพิ่นสิพลิกดวงเอาบอกว่า
จ้ะ
แต่นานๆเพิ่นให้สามตัว
อันนั้นคือลายมือปูเนาะ
อันนี้ลายมือท่านตานะครับ อันนี้ลายมืออ่าพี่คนสวย พี่ม่นต์จากการนะครับผมคนสวยผู้นั่งฟ้า
นางฟ้า
เดี๋ยวขอขอยกตัวนั้นคู่กันเลยค่ะ
แม่แม่เบิ่งเอาเด้อจักสิเป็นตัวใด
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ